แตก3ตัวครับผม แนวทางฮานอยนะครับผมประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับเมื่อวานแตก3ตัว 735 ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น2รอง4ตัวเน้น28กับ49นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตามทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับสวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับน้อยรวมนะครับผมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 6 รอง 7 ครับผม3ตัว 764 กับ 375 นะครับ2ตัว 64 67 73 74 75 ครับผมตัวกัน 35 ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผม 4:30 นะครับผม265 กับ 94 ครับก็ได้วิ่งรูด 6 นะครับผมวิ่งรูด 6 บนครับผม ให้เน้น 64 นะครับผมออก 65 ให้เน้น 75 ก็ออก 65 ครับผมผิดอย่างละแต้มครับผม รอบพิเศษนะครับผม 5:30 ครับ 301 กับ 43 รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกติครับผม 6:30 นะครับผม735กับ93ครับ รอบนี้ก็แตก3ตัวครับผม แตก3ตัว735นะครับผมแล้วก็จะได้35ครับผม2ตัวกันครับ รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม118กับ99ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปวันนี้สายวิ่งรูดก็จะเข้า2วิ่งรูด6ครับผมรอบเฉพาะกิจนะครับผมสำหรับสายเจาะก็จะเข้า3ตัวครับผมรอบปกตินะครับผม735แล้วก็จะได้35 2ตัวบนด้วยครับ อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจครับ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่28ครับผมพฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น2ครับผม เด่น2รองเป็น4นะครับ เด่น2รอง4ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ครับผม728ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ครับผม448ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา728ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็448ครับผมขออภัยครับผม4เป็น449นะครับผม449ครับ449นะครับผม3ตัวเด่น449ครับมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม ขออนุญาตซ้ำนะครับผมเป็น449ครับผม เขียนทับไปกลัวไม่ชัดนะครับผม เด่น2ครับผมเด่น2รอง4นะครับเด่นรองรวมกัน2 4ครับผม เด่น2ครับเด่น3ตัว728นะครับผมเด่น3ตัว728ก็จะตัด2ตัวเด่นได้27ครับผม27แล้วก็28นะครับผม รอง4ครับผมรอง4รอง3ตัว4 4 9นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้4 4ครับผม44กับ49นะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมชุดเด่นมี27นะครับผมตัวกันก็จะเป็น77ครับผม แล้วก็ชุดเด่น3ตัวเด่น728นะครับผมตัวกันก็จะเป็น78ครับ แล้วก็2ตัวเด่นมี28ครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็น88ด้วยครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น2รอง4ครับผม เด่น3ตัว728รอง3ตัว449ครับผม เด่น2รอง4นะครับเด่น3ตัว728รอง3ตัว449ครับผม เด่น2ตัวครับผม24 27 28รอง2ตัว44 49ตัวกันเป็น77 78แล้วก็88ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ24 27 28รอง2ตัว44 49ตัวกันเป็น77 78แล้วก็88ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น2รอง4นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น2รอง4ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่28ครับผม28กับ49นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่28กับ49ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ